อาหารพี่น้องอาหาร สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขสุขคนพี่น้องเอ้ย อีแม่ก็หากนมาแต่หาเห็ด สิตั้งกล้องสิอุ้มลูกกินข้าวได้มื้อนี้ได้
ข้าม
มึงทำยังมาสอป้าเด้อหิวข้าวนี่
มาแม่ขวบ พ่อแม่พ่อแม่ก็พ่อเสียบเลยนะฮะ
มาแม่ได้ที่เฮ็ดนะ
ได้ก็บ่ได้
โอ้ยมันขึ้นไป สบายดีพี่น้องอีแม่ก็หากนมาแต่หาเห็ด บ่นอนอุ้มง่ายก็หาย
มามามา
แม่สิกินได้แล้วบัดนี้
มาเบิ่งแม่สิเอาแม่ข้ามเอาเฮ็ดหมุนมาเลยนะ
มาลงมา ตึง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 ถุงยมผมแม่นายอย่าหายเด้อลูก <laughs> กินข้าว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  กินข้าวพอสิกินอยู่มันได้ไหม เขามากินลูกมีร้อยไหม ก็ อยากแต่ว่าเราก็ว่าแล้ว ห้ามออกห้ามให้พอมากินข้าวนะ มาอุ้มมานี่เอา
โอ้ยใช่ไหมข้ามเอามา
เฮ็ดออกโอ้ยหมุนไปเลย
เฮ็ดหมุนมาเลยนะ
แม่ก็หากนมา
เอากระชามมาใส่แม่ข้ามไหม
อย่าออกห้ามพี่พอสิมากินข้าวนะ
เอากระชามาไว้ไปไปไป
เอาชามมาใส่แม่ข้ามไหมไว้
โอ้ย เฮ็ดแต่กระเทาเอามา โอ้เปื่อยไปหอดเพียงเปื่อยไปแล้ว
เอาแม่ข้ามเห็ดแต่มันกระปูเพาะ
ห้ามเอาเกลือมาใส่ไข่ให้ป้าเนี่ย
มาแม่ข้าม
เดินมาเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ใส่แม่ข้ามก็ได้กระชามใส่ก็ใหญ่ก็ได้ แค่ตัวมันเห็ดหมุนมัด
พี่บอกอิ่มข้าว
เอา
เจาะเด้
บายเลย
ปลาก็น้อยกับปลานี่ทองกันโตสิเอาปลาขอมัน
ห้าม เอาเกลือมาใส่ไข่ให้ป้าเนี่ยยังวะ
เอาเกลือเลยไหม
นี่ตัวนี้ตีนมันพันปิดนี่
เอาไว้ไว้
เอาเกลือไปเลยไหม
ไปเอาเกลือมาให้แหน่ยังไง
เกลือมาก่อน
เอาบงมาบอกพี่พ่อ
เอาไป
ร่างแกง นมก็ไม่ได้อยากดอกหางหาย อ่ะพี่พอจะผ่าน
ตกยา เดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวเว้ยฮะ
ปลาอะไรนะ
ไปเอาเกลือมาให้แน่ยังว่า
ไปแล้วไปแล้ว
นี่มันอะไร
เอาดาบ บอกแม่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 ข้ามไปใช้
พี่พอก็มาจากบ้าน
บอกแม่ บอกแม่ได้ไหมเลย
เห็นยังก็มาแล้วหายละ
มาโอ้ยอย่าผลิตนะสิคู่อันนี้โอ้ยจะกิน
จำเลย
ฮะ
กับข้าวเด้
จำเลย
ตำหมักแตงเลย
ข้างนอกข้างแง่มันนะ
บ่หนา อีพอขนมมันจะใส่ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวแม่กินข้าวแม่กินข้าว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 
เอาเกลือเท่าน้ำ ปลุกเกลือมาเลย
เอาเกลือมาให้อีพอยังเหรอ
แม่เด้แม่ไปไหน
แจ็คไม่ใช่เหรอ
อย่างงู้นแล้ว
ใช่ลูกใช่ใช่
กินระบบเขา กินเขาอยู่บ่
กินข้าวให้แม่กินข้าวกินจากข้าวนี่นะ
เออปลุกเกลือมา
เอามาจะเอาไปลิ้นได้ไหมคะได้ไหมที่ขวนี่ โอ๊ยมาบ่ได้ก็บ่ได้กิน
เอา
กินเนี่ยทำจะขัว้ทำเนาะ
โอ ยใครลูกใคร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 ตึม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 อืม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 กินข้าวน้ำแม่แม่อยากข้าวแม่อยากข้าวลูกเอ้ย
ทำจะขัวแมงข้ามลูกบ่
แม่อยากข้าวลูกเอ้ย
เอาน้ำใส่อะไร
ทำจะขัวแมงข้ามบ่
แม่กินข้าวแน่กว่า
ไว้ขวดค่ะปิดละมาขวด
อืม
คนหูเอ้ย แพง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 มา
ไปกูหมดไปกู
เอามีข้าวมาดิ่งไปเลย โดยโดยลูกโดยโดย
ที่ขวดน้ำข้ามกับเขา
หิวข้าวแห้งอ่ะช่วยอะไรเนี่ย
ทำค่ะเอาตัวหนึ่งนะ เอาตัวหนึ่งเนาะ แม่ขวดเนาะ
ใครลูกใครบ้างบ้างบ้างมาหยอกมา ตึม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 อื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 ม อ่ะ อ่ะมามาไปบังหน้าบังหน้า บังหน้าบังหน้าบังหน้าคนกี่หายบังหน้าคนกี่หายบังหน้าคนกี่หายอืมอืมอืม
เดี๋ยวเฮ็ดอะไรบ้างกูได้จะได้กินได้อยากนะก็บอก
อืมอืมอืม บังหน้าคนกี่หาย บังหน้าคนกี่หาย
อืม
บังหน้าคนกี่หายตึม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 มาแม่จะกินข้าวแล้วนี่สั่งนะตึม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 จะมากแนวนี้บ่เมื่อเขาก็เฮ็ดแนวนี้อ่ะนะอ้าวอืมอืมอืม
เอาหม้อมาให้ลูกครัวแม่บุกจับขั้วทำเนาะ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืมอืมอืม
อืม
อืมอืมอืม
ขวดใช้กับแม่ทำจับใจโอ้ยแม่ก็
อืมอืมอืม หิวข้าวหิวข้าว
แต่เช้าแม่จะเอาน้ำใส่ก่อนล่างก่อน มาใส่เช้ามา
อีแม่มาก็มาแต่หาเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
นี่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 
มันจะช่วยจะใคร
จะขัวจะซื้อแม่บ่น่าไม่ใส่นุ่งเนาะ
อืม
หมอได้สิโอ้ยหมอ
ให้มันทำล่างเจ็บสมอหัน
อืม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  สายลูกสายสาย
โอ้ยแม่ก็
สายลูกสายสายลูกสายอีพวกเขียวกินแล้วเถอะอีพวกเขียวกินแล้วเถอะเอาข่อยไปนี่นะข่อยอยากโดนอุ้มข่อยอยากโดนอุ้ม
ตัวนั้นไม่ว่างดูแม่
หางมาอย่าง หางมา
นุ่งเดี๋ยวเช้าเลย
นุ่งสูงข้างหน้าไปข้างหลัง
บ่ได้มีผู้เปลี่ยนให้เลย
อืมอืมอืม โอ้ยพี่น้องเอ้ยอ่ะ
นี่ว่าแต่กูเลยวะ
อืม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 อยากข่าวนี่นะค่ะ
เอา
แค่กับกินได้อีกแล้วนะกินแล้วกะแม่ก็มาตั้งแตง ตั้งแตงหมดแล้วซ้ำหาย อืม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 
แกะปีกแกะปีกแกะปีกออกแล้วจังขวด
ฮะ
แกะปีกออก
แม่ก็บอกอย่าไปอย่าไปหาเห็ดก็แต่บ่ได้กว่า
ตกลงมา มันเอาน้ำกับบ่ทัน ชอบบ่เห็นมันบ่ ตัวสูงก็
ค่ะลูกค่ะ
แข็ง
คุณขาวคุณขาว
เดี๋ยวจะมันแข็งไปหน่อย เดี๋ยวได้ได้นะ
อืมอืมอิ่มเลย เดี๋ยวพอเคี้ยวอิ่มเลยล้างมือพอเอาไป เออเออเออพอเคี้ยวแล้วแล้วไปน้ำพอเคี้ยวเด้อ นั่งเขาเหรอ
น้ำมาแต่ใส่
อืมอืมอืม
น้ำมาแต่ใส่
อืมอืม อืมอืมอืม เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
มาแต่ปูน มาทำอะไรไทย
อืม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 
ไม่ได้แวไทย
ไป
จึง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 จะจึงจะจึงจะ
อืมกินจ้าไป
เอาแล้วเอาแล้ว
อืม
เออ เออ
อืม
โอ้ยลูกบ่ โอ้โอ้ยเบรกี่ไล่ให้นะ
ขันอยากเลยอยู่น้ำไผ่ก็บ่ได้
เอา บ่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 
ไปก่อนไปก่อนกินข้าวก่อน
โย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  พี่ได้พี่ได้
อืม แม่กินก่อนแม่ก็อยาก
บ่ บ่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 
แม่บ่อิ่มลูกสิกินได้บ่
บ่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  ให้เราเนาะ ให้เราเนาะ
อืม จักน้อยจักน้อยกินก่อนอยากข้าวห้าง
โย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  ไปนอกไปเนี่ยแค่นี้เหรอ
ใส่
เอาก็ละ
ไปนอกแค่นี้เหรอ
ตำก็ใส่หมกเล่น หมกเฮ็ดเครื่องหมาก
เดี๋ยว เดี๋ยว มาใช้
ดูหนังวะ
อืม
ฮะ มาใช้ น้ำไปใช้มา บ่เดี๋ยว มาไปใช้มา ฮะ
แต่ว่านะฮะ
ไปบ้าน ไปยังบ้านนะ
เขาไปเมื่อปูน
ไปเมื่อจ้ะ
มาเมื่อยังกับพวกเที่ยวของใดเนี่ย
ไปปูน
เอามายังปูน
เอาไว้
เพื่อนผาย
ยังไม่ผล
หืม
มีสวยผล ตัว
คือหมึกเนาะ
กูมาแต่แค่สาย
กูลุงแฮน
สาวไทยนี่วะ
ไม่เป็นไรครับ
นี่เทวะ
กูนี่แหละ หาเห็ดแต่ก็
นี่ให้เทวะ
อืม
สาวไทยนี่วะ
อืมอืม
สาวไทยนี่วะ ฮะ
เว้ย
อ่า
อุ้มก็อุ้มแบบนี้อีกอุ้มแบบไรก็บ่ได้โอ้ยพ่อพามือกูซะละเนาะแนวนี้
อ่า อ่าอ่า ตึงตะตึงตะ
ก็ไม่ได้แล้วอิ่มละ
ตะตึงตะตึงตะ ตะตึงตะตึงตะ ตึงตะ
อิ่มแล้วอิ่มแล้วโอ้ย ล้างมือก่อน
ชอบไปอ่ะ ชอบไปว่าผลง่ายว่าผลเด้
กินข้าวกับสิบแล้วพี่น้องเอ้ย
ผลง่ายว่าผลเด
ไปเลยเด้อไป้เลยเด้อ
ลงง่าย